สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงสันเขื่อนรัชประภาครับ หรือเขื่อนเชี่ยวหลานครับ ตรงนี้จะเป็นจุด ท่าเรือครับ ไปนอนแพครับ ชมกุ้ยหลินเมืองไทยครับ ฝั่งโน้นครับ อันนี้จะเป็นวิวสันเขื่อนครับ อากาศดีครับวันนี้เย็นๆฝนเพิ่งหยุดตกไปครับ นี่จะเป็นท่าเรือของเทศบาลครับ นั่งเรือหางยาวไปครับ นอนแพแล้วไปชมกุ้ยหลินเมืองไทยกันครับเนาะ นี่เป็นสันเขื่อน วิวสองข้างทางเลยครับ วิวสวยครับ เป็นเขื่อนดินครับเนี่ย น้ำใสมากเลยครับ น้ำ สีมรกตเลยครับ ครับผม ชมกันต่อเดี๋ยวเราไป จุดชมวิวกันครับ น่าจะมีจุดชมวิวตรงนี้ สวยๆ ข้างหน้าไม่ใช่ทะเลหมอกนะครับ เมฆลงมาต่ำเลยครับ เมฆลงมาติดเขาเลยครับ ถ้าจะชมกุ้ยหลินเมืองไทยต้องนั่งเรือเข้าไปครับ ตรงนี้ช่วงนี้จะเป็นท้ายเขื่อนครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณท้ายเขื่อน เราลองขึ้นไปจุดชมวิวดูครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวครับเป็น สนามหญ้าหรือสนามกอล์ฟไม่รู้ครับนะ ตรงนี้ นี่ไงจุดชมวิวอยู่ขวามือ ลูกค้าชาวต่างชาติจอด ไม่ใช่ลูกค้าจอดได้ไหม
จอดได้ ปิด
ตกนี่ฝนแป๊บเดียวครับเหมือนฝนวิ่งผ่าน พอหยุดปุ๊บแดดออกปั๊บ ครับ วิวก็จะประมาณนี้ครับสวยไหมครับพี่น้อง เที่ยวชมกันได้ครับ ศาลาครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนครับ เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ดูวิวครับ เรือก็รับนักท่องเที่ยววิ่งทั้งวันเลยครับวิ่งตลอดเลย เพื่อที่จะไปพักในแพครับ แพก็จะอยู่เนี่ยครับช่วงเนี่ยอยู่หลังเขาสลับซับซ้อนกันไปครับ วันนี้เรามาเที่ยวแค่สันเขื่อนกันครับเดี๋ยววันหน้าเราไปนอนแพกัน วันนี้เวลาน้อยครับ มุมนี้สวยมากครับ เราจะขี่วนรอบเขื่อนดูครับ มีอะไรมั่ง วนกลับมาสันเขื่อนเหมือนเดิมใช่ไหม สันเขื่อนนี้หรือเปล่าที่เราอยู่เมื่อกี้ ฮะ ใช่ไหม ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าครับ เขาไม่ให้เข้าครับ จับช้าๆดีเวลาจะพูดเวลานั้นดูแล้วมันจับ นิ่งๆเอาเรือ นิ่ง เราจะไปถ่ายรูปกับป้ายเขื่อนรัชประภาครับ เดี๋ยวว่ามาไม่ถึงเขื่อน หาที่จอดรถก่อนครับ ค่อยเดินมา นี่ที่จอดรถบัสจอดรถเก๋งจอดรถ โอ้ ไม่รู้เข้าออกตรงไหนมั่วไปหมด เราอะมั่วเขาไม่มั่วหรอก ทำที่จอดรถไม่มั่วหรอกแต่เราอะมั่ว <laughs> อันนี้สนามหญ้าไม่ใช่สนามกอล์ฟ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆเขื่อนครับ ครับ พาเพื่อนๆมาชมรอบเขื่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ให้ลูกหลานพากินได้ครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเฮาสิพาไปเที่ยวไสก็ติดตาม กันต่อไปครับ สำหรับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ